สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Off นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้จะมา เปิด ตู้ Fierce Battle Summon นะครับผม ก็จะมีเอสปาดาแล้วก็ ยามาโมโตะเกนริวไซนะครับ กิจกรรมนี้ถึงวันที่ 27 เดือนกุมภานะครับผม ตัว ในตู้ก็จะมีประมาณนี้ครับ จะเป็นพวกเอสปาดาส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็พวก ยมทูตก็จะมีตัวเดียวครับที่เป็นเกนริวไซนะครับยามาโมโตะเกนริวไซ มีทั้งหมด 26 step นะครับ เราจะมาเปิดหมดเลยนะครับ 3,179 เพชรนะครับ ตู้แรกครับจัดไปโอ้โห ตู้แรกก็จางๆนะครับผม ก็ ตู้ไหนที่ไม่ได้ลุ้น5 ดาวนะครับผมก็จะกดข้ามไปเลยนะครับผม อย่างเช่นตู้ที่ 1 เมื่อกี้นะครับ โอเคตู้นี้ก็กดข้ามไปนะครับผมพวกเกลือๆก็กดข้ามไปเลยนะครับ ก็ตัวที่อยากได้ก็ ไม่ได้อยากได้ครับมาเปิดให้ดูเฉยๆนี่แหละครับ ก็มาปู่สักตัวก็พอแล้วมั้ง <laughs> ก็มาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ว่ามันเป็นยังไงก็น่าจะมีคนเปิดไปเยอะแล้วครับเพราะว่า มัน มานานแล้วครับผมก็หมดวันที่ 27 นะครับ สเต็ปที่ 4 โอเค 5 ดาวออกมานะครับผม
僕は君の刀
ก็ขอเป็นตัวหน้าตู้ไว้ก่อนนั่นนะครับ
も技ももはや飽きるほどに見ている。
ตัวข้างในก็ไม่ได้อยากได้อะไรครับสกิชิมะนะครับผม อันนี้จะเป็นตอนท้ายๆแล้ว คนที่ใช้ฟูบิง น่าจะมาตัวเดียวนะครับสกิชิมะนะครับผม ก็โดนเซมบงซากุระทะลุอกไปเลยนะครับตอนอนิเมะนะครับผมก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ น่าจะ คอบีดก็น่าจะดูหมดแล้วครับ366 ตอน สเต็ปที่ 5 ก็ลุ้น 5 ดาวนะครับผม
遠慮なく行かせてもらうよ。
ก็การันตี 5 ดาว แจ็คกี้นะครับผม อันนี้ก็ พวกเดียวกันกับซึกิชิมะโอเคได้ยาโดมารุดิสะนะครับผมขอไปนะครับผม ก็จะมีเอสปาด้ามียมทูตคนเดียวครับก็คือปู่ยามะนะครับผมแล้วก็พวกใช้ฟูบิงนะครับ
僕は君の刀
โอเค 5 ดาวมาแล้ว
も技ももはや飽きるほどに見ているよ。
โหตัวเดิมนะเนี่ย ตัวเดิมมาครับผมเป็นมา double เลยครับซูกิชิมะ โอ้ลิสะมาเป็น double ดีครับผมโอเคก็ว่ากันไปครับ แต่ตัวที่คาดหวังก็เป็นพวกหน้าตู้ครับ3ตัวมีสตาร์ค มีปูยามะนะครับผม แล้วใครอีกตัวหนึ่งไม่รู้นะครับผมเป็นเอสปาด้าเหมือนกันก็ ไปดูได้นะครับผม ในอนิเมะ step นี้ไม่มีอะไรก็กดข้ามไปเลยครับผม เปิดแม่งให้หมดเลยครับ step 8แล้ว250 5ดาวมา
あんたは全力を出し切ってもこの程度だってことなんだよ。
โอ้โห ใครวะเนี่ย จิโอเวก้าครับผม5ดาวมา ใส่ในมีอีกไหม ลุ้นแค่ปูยามะก็พอแล้วครับผมปูยามะตอน สู้กับพวกเอสปาด้านะครับผม ปูยามะสตาร์ค2ตัวนี้พอครับ แต่มันจะออกไหมก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับโอเค step 10แล้วครับโอ้โหกูไม่ได้อะไรเลยตัวหน้าตู้ มาหน่อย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 
蹴散らせ、ロスロボス。
โอ้โหสตาร์คมาแล้วครับผมเอสปาด้า ที่ต่อสู้กับเคียวราคุ ชุนซุยนะครับผมสตาร์ค เคียวราคุนี่แม่งเป็นอะไรไม่รู้นะครับ
遠慮なく行かせてもらうよ。
ต้องเจอกับพวกที่ถือปืนตลอดเอาแจ็คกี้มาอีก เป็น double ครับแจ็คกี้ step 11ครับ150ลูกแก้ววิญญาณ เฮ้ยมาวะ ตัวอะไรวะ
滑稽じゃな。死神でも死には恐怖するものらしい。
ปูยามะเหรอ ไม่น่าใช่นะ บาลากันครับผม ตัวนี้ก็ในอนิเมะก็โหดใช้ได้ครับ บารากัน มังไคซุยฟงน่าจะเจอกับซุยฟงนะในอนิเมะนะครับ ก็ลองไปดูกัน step 12ครับ เป็นไงเป็นไง โอ้แม่งเกลือจัด ปู่ยามะกูไม่ออกเลยเนี่ย 13ครับ250โอเคเราจะเปิดให้หมดเลยนะครับ 3,100 เพชร โอ้โหไอ้เหี้ยเกลือชิบหาย สเต็ป14น่าจะสุดท้ายแล้วครับ ข้ามไปเลยครับผม โอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ เปิดได้นะครับผมว่า ได้ตัวอะไรมาก ส่วนมากก็ double นะ ได้ double ได้สตาร์คมาตัวหนึ่งที่ตัวหน้าตู้ตัวเดียวเลยจริงๆนะครับโหแม่งเกลือจัด ตัวเดียวเลยสตาร์ค ได้ Geo Vega ครับ Geo Vega มา1ตัวแล้วก็ บาลากัน โอ้โหแม่งเท่จัดบาลากันนะครับ ราชาหัวกะโหลก แล้วก็ซึกิชิมะครับผม แก๊ง กินโจ โคโกะนะครับผม แจ็คกี้นะครับผมอันนี้ก็พวกเดียวกันเลยครับ พวกใช้ฟูบิงทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็ ลิสะนะครับ ยาโดมารุลิสะครับ ร่างนี้ก็ มีแล้วนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ